ค่ะไปแลกกันที่เรื่องของการช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยสากลค่ะ
มองดิเป็น
โดยครม.ค่ะได้มีการรับหลักเกณฑ์เร่งรัดแก้ปัญหาสัญชาติกว่า สี่แสนแปดหมื่น ล้านคนอาแสนคนค่ะ ลดขั้นตอนมอบสัญชาตินั่นเองค่ะแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็แถลงภายหลังการประชุมครม.ว่าสมช.หรือว่าสภาความมั่นคงแห่งชาตินี่แหละค่ะ ได้เข้าเสนอครม.อนุมัติหลักเกณฑ์เร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติ และการสถานะบุคคลที่อพยพมาอยู่ในไทยเป็นเวลานาน รวมไปถึงกลุ่มบุตรที่เกิดในไทย ซึ่งปัจจุบันค่ะมีผู้ที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นเวลานานกลุ่มแรกก็คือแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คนค่ะ และก็กลุ่มที่สองนี่แรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีประมาณอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามค่ะเป็นกลุ่มบุตรที่เกิดในไทยของชนกลุ่มน้อย มีประมาณ สองหมื่นเก้าพัน คน และก็กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มบุตรที่เกิดในไทยของบุคคลที่ว่าไม่มีสถานะทางทะเบียน โดยมีการสำรวจไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คน โดยครม.ค่ะก็ได้พิจารณาลดขั้นตอนต่างๆนะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดต้องพิจารณาทั้งหมด สี่แสนกว่าคนเนี่ยใช้เวลานานถึง สี่สิบสี่ ปีเลยค่ะ
อันนี้ที่ว่าจะทำภายในห้าวันเนี่ยนะครับนะเอาตอนนี้สำนักสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับก็นำเสนอพิจารณานะครับเพื่อบุคคลที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยเป็นเวลานานและกลุ่มผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรนะครับชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์นะครับกลุ่มเป้าหมายรอการพิจารณาในปัจจุบันนะครับนะที่เทศว่าคนเนี่ยให้ได้รับสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบโดยกฎหมายนะครับหรือสัญชาติไทยนะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการปรับหลักเกณฑ์พิจารณาสถานะของบุคคลในประเด็นต่างๆซึ่งสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติเห็นชอบนะครับสำหรับข้อดีของการช่วยเหลือกลุ่มบุคคลนะครับไร้สัญชาติหลักสิทธิมนุษยชนสากลเป็นการช่วยส่งเสริมความมั่นคงของประเทศช่วยเหลือให้พลเมืองไทยที่ตกสำรวจนะครับมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาพยาบาลสามารถเดินทางไปทำงานธุรกรรมทางการเงินและมีโอกาสการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมค่ะ